สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลวัดพระโตทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูดากานดาจะมาสอนออนไลน์เกี่ยวกับการสมัครอีเมลนะคะ วันนี้เราจะใช้ gmail ในการสมัคร ซึ่งในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ gmail ซึ่งเป็นผู้ให้บริการอีเมล ที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้นะคะ และที่สำคัญการสมัครอีเมลนั้นจะนักเรียนจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ทำไมเราถึงต้องมีอีเมลคะ เพราะว่าในบัญชี gmail เมื่อเรามีบัญชี gmail แล้วใช่ไหมคะ เราสามารถสามารถสมัครใช้บริการต่างๆได้แทนการเขียนจดหมาย ก็คือการเป็นเขียนจดหมายแบบอิเล็กทรอนิกส์แทนการเขียนจดหมายแบบ กระดาษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าในการสมัคร gmail นั้นเราจะทำได้อย่างไร และเมื่อสมัครแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องส่งบัญชี gmail กลับมาที่คุณครูโดยเข้าไปที่เพจ Facebook เรียนคอมพิวเตอร์ครูดากานดา กดเข้าไปที่ลิงก์ หลังจากนั้นส่งบัญชี gmail ของนักเรียนมาให้คุณครูนะคะสำหรับคะแนนในการส่งงานครั้งนี้คุณครูให้ สิบ คะแนนค่ะ แล้วเรามาดูกันเลยนะคะว่าการสมัคร gmail นั้นจะมีวิธีการอย่างไร ตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะแนะนำการสมัครเข้าใช้งาน gmail นะคะ นักเรียนก็สามารถใช้ โทรศัพท์สมัครได้นะคะ อันดับแรกนักเรียนดับเบิลคลิกไปที่ Google Chrome ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปจะพบหน้านี้นะคะ นักเรียนพิมพ์คำว่า สมัคร สมัครใช้ สมัครอีเมล อ่า อันนี้นะคะ หลังจากนั้น ก็ เลือก อันที่สองนี้นะคะ สร้างบัญชี gmail จะปรากฏหน้านี้นะคะ นักเรียนก็เลือกคำว่าสร้างบัญชีค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ สร้างบัญชีเขาจะให้เราใส่ชื่อ เราจะใส่ชื่อเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ในที่นี้คุณครูก็จะพิมพ์ชื่อภาษาไทย นักเรียนก็พิมพ์ชื่อนักเรียนเข้าไปเลยนะคะ พันพฤกษ์ อินทรพันธ์ ก็ใส่ชื่อนามสกุลของนักเรียน ตรงนี้จะเป็นชื่อบัญชีนะคะ เป็นชื่อบัญชีที่ Google กำหนดมาให้เรา เราจะไม่เอาตามเขาก็ได้นะคะ เราก็ลบตรงนี้ทิ้ง แต่ฝั่งนี้เป็นเป็นบังคับนะคะ at gmail เพราะเป็นบัญชีของเขา เราก็ลบทิ้ง คุณครูก็จะตั้งใหม่เป็น พันพลึก p h p แต่ตรงตรงนี้บังคับให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ พัน พัน พลึก p r u e k dot dot คือจุดนะคะ int at sign hotmail gmail dot com ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าใช้ เรามาคลิกตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้ ถ้ามันไม่ขึ้นสีแดงตรงนี้นะคะ แต่ถ้ามันขึ้นสีแดง เราจะต้องนักเรียนจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อผู้ใช้ใหม่ จะอาจจะมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น พันพลึก int สองสาม at gmail dot com นะคะ อันนี้ แต่ว่าที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมจดไว้นะคะ จดชื่อผู้ใช้ไว้ แล้วก็จดรหัสไว้ด้วยนะคะ ต่อไปรหัส รหัสนี้จะใช้อักขระแปดตัวขึ้นไป ในแปดตัวนี้นะคะ นักเรียนจะต้องมีทั้งตัวอักษรตัวเลขผสมผสานกันนะคะ ของคุณครู คุณครูก็จะมีรหัส อันนี้คุณครูจะไม่บอกนะคะ แต่ว่าต้องแปดตัวเลขนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้แสดงว่าเราใช่พิมพ์ตัว P จริงไหม เราก็สามารถกดตรงนี้ดูได้นะคะ นี่ครูปิดไว้ก่อนเนาะ P S อันนี้จะคุณครูก็จะพิมพ์รหัส แล้วก็ยืนยันรหัสเดิม รหัสที่เราตั้งไปเมื่อกี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ข้อสำคัญเลยให้นักเรียนจดรหัสไว้ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็กดถัดไป เมื่อกดถัดไปนะคะ ในหน้านี้เขาจะให้นักเรียนเห็นไหมคะนี่ค่ะ ชื่อบัญชีของนักเรียนก็จะเป็นพันพลึก int at gmail dot com อันนี้ของคุณครู ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าหมายเลขโทรศัพท์จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้คุณครูจะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเขาไม่บังคับ ส่วนที่อยู่อีเมลสำรอง เขาไม่บังคับเราก็ไม่ต้องใส่ ทีนี้เรามาใส่วันเลยค่ะ วันเกิด วันเกิดนะคะ สิบแปด เดือน เดือนนี้เป็นภาษาไทยนะคะ กรกฎาคม ปี ปี ก็สองพัน สองพัน ของนักเรียนก็จะเป็น สองพันเจ็ด เราจะใส่ปีคศนะคะ ไม่ ไม่ใส่ปีพุทธศักราช สมมุติว่าเราเกิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เราก็ไม่ใส่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เราไปใส่ปีคริสตศักราชนะคะ หลังจากนั้นเลือกเพศ ก็เพศชาย หลังจากนั้นก็กดถัดไป ต่อไปหน้านี้นะนะคะ ก็จะเป็นความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนด นักเรียนก็อ่านก่อน หรือไม่อ่านก็ได้ค่ะ เป็นข้อกำหนดของบริษัท Google หลังจากนั้นเราก็กดฉันยอมรับ คลิกเข้าไปค่ะ อันนี้ก็เป็นการ Welcome พันพฤกษ์อินทรพันธ์ อันนี้ก็เป็นการสมัคร Gmail ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนอยากจะเปลี่ยนรูป นักเรียนก็คลิกตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ส่ง ส่ง ส่งชื่อบัญชีไปที่ Facebook คุณครูนะคะ ในห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ไปคลิกที่ลิงก์แล้วก็ส่งบัญชื่อบัญชี แต่รหัสผ่านนักเรียนก็เซฟแล้วก็จดไว้นะคะ เพราะว่าคุณครูจะนำบัญชีของพวกเราเข้าไปเรียนเข้าไปสร้างห้องเรียน Google Classroom และนักเรียนก็ใช้รหัสของนักเรียนเข้าไปเรียนนะคะ สิบ คะแนนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ